ได้แล้วเด้อ แล้ว
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่หมอนไปเอาบัตรมาให้นางน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาถึงแล้ว
แล้วบัตรนะ ไปเอาอยู่พู้น บักไกลๆ พู้น ตัวหน้า บขส. พาสปอร์ตนางน้อย เบิ่งดู จกออกมาเบิ่งดู แม่นของเจ้าแท้บ่นะ
ติดคักเนาะ
ยันเขาให้ผิด หากะมาฮอดเฮือนเดี๋ยวนี้แหละ ไปจกบัตรออกมานี่ ไปเอาอยู่อนุสิต 2 พู้น เอามาอ้างพี่น้องด้วย ได้แล้วบัตรนะ บัตรนี่ พาสปอร์ตของนางน้อย แม่หมอนไปเอามาให้ ไปเสียเอา 16,000 กีบ เขาเจ้าบ่ได้เสียให้เฮาได้ เฮาต้องเสียเอาเองเฮา
แม่น เสียค่า
ผู้เขาฝากนะ เสียค่าฝากค่าไปเอานะ ได้แล้วบาดนี่
มันเป็นแนวนี้เนาะ
โจ้ จนว่าเข้า 2 เดือนเลยเนาะ ฮอดได้ 2 เดือนแม่นบ่
2 เดือนปลายแม่
2 เดือนปลายบ่ จังได้นี่ฮะ บ่ได้แม่นว่าสิได้ง่าย ได้เฮ็ดบัตรอยู่ลาวนะ
ได้ซ้า แต่คันเป็นบัตรประจำตัว
ได้ซ้า
ได้ไว เป็นบัตรผ่านแดนซื่อ
บัตรผ่านแดนซื่อๆ หั้นได้ไวอยู่ดอก พาสปอร์ตนี่ มันเท่าใด 35 หน้า 32 หน้าแม่นบ่นี่ หัวบางๆ หนึ่ง
จักปีเบิด
10 ปี
ฮะ
10 ปี
10 ปีพุ้น
เดี๋ยวนี้เขาให้ 10 ปี คันเจ้าจ้ำออกจ้ำเข้าจะไปอยู่เรื่อยก็บ่ฮอด 10 ปี
31 ได้แม่
ฮะ
31
31 หน้า
แม่
31 หน้า 31 หน้าหนึ่งมันก็บ่เฮิงดอก เอ้ย เขาบ่ให้อันนั้นซ้ำ
ก็ง่าย
เบิ่งเฮาอ่านเบิ่งด้วยหั่น ฮอดกำหนดเท่าใดน่ะ
ใช่ล่ะ
กำหนดหมดอายุน่ะ
หมดอายุ วันที่ 10 เดือน 12 ปี 2023
นี่นะ ปี 2023 ก็เดี๋ยวนี้ได้ 23 24 โอ้ สร้างว่าแท้
33 33
มัน 23 อยู่ เดี๋ยวนี้ยังสิมา 23 อยู่
เออ 33 ลืม
เออ 33
แม่น
33 มันก็หลายปีเลย 33 ก็เดี๋ยวนี้ก็ 23 ก็ 34 เลยเด้ 2024 10 ปีแม่นบ่
แม่น
เออ แม่นละ 10 ปี เขาให้กำหนด 10 ปี ถ้าเจ้าจ้ำออกจ้ำเข้าดุ เจ้าก็หมดไปคือเก่า ก็บ่ฮอด 10 ปี
ค่ะ บ่ฮอด บ่ฮอด จั่งใดก็บ่ฮอดแม่
เออ จั่งใดก็บ่ฮอด นี่แหละ แม่หมอนก็เป็นภาระให้นางน้อย พี่น้องเอ้ย เออ สิไปทำงานทางใดบาดนี่ สิไปทำงานบ่ ฮะ
เรายังถามให้อยู่ เรายังโทรถามให้อยู่ เรายังโทรถามให้อยู่ เราถามว่าอยากไปกันจักคน เราว่าเราไปผู้เดียว
ถามแล้ว
ถามแล้ว
ถามนางออดแล้ว
แม่น เราสิโทรถามให้มื้อแลง
เออ เลยโทรถามให้
เอาละโพดมันอยากไปไปนั่นแหละไปนั่น
เออ คันว่าเขาสิเอารถมาหับมาหยังหั่น
แม่น
ก็ไป
เพิ่นถามว่าบ่มีหมู่ไปบ่ บ่แล้ว มีแต่เฮาผู้เดียว หมู่เฮาไปไปแล้วอะ
มีหมู่คู่ไป
เออ ไปผู้เดียวบ่มีหมู่ เขาจะได้หลายคนบ่
ลมบ่พัดขนาดบ่แม่ เจ้าขี่มาทางบ่วูดขนาดบ่
วูดๆ แล้วลม ค่อยๆ ขี่มาน่ะเด้อ ค่อยขี่มาแหละ อ่ะ ลูกชายข่อยแต่งตัวเจ้าชู้แท้มื้อนี้
สบายดี
ไปทางใดน้อ
หนาว
เขาเซโนบ่
บ่ได้เลี้ยวที่เขา
เอาออกมาเลยแม่นะ วอร์มข่อยซื้อให้ผู้ละอันหั่น ซื้อวอร์มมาให้ เท่าหามาหนึ่งเจ้าอันหนึ่งในบ่อรถนะ ซื้อวอร์มให้ใส่ ทำอยู่เฮือนบ่
อยู่แล้ว
เพิ่นสั่งข่อย อีแม่ซื้อวอร์มให้เฮาหน่อยเด้อ ข่อยก็เลยซื้อคนละอันกับเจ้า
หาม
ก็สีคือกันได้เลย มันบ่มีสี
มาแม่วอร์มนี่
มันมีแต่สีเดียว สีดำนะหั่น ซื้อ
อยากได้วอร์มแบบนี้เนาะ
เออ วอร์มผู้ชายก็แบบนี้แหละ ใส่มันก็อุ่น เอาละแม่วอร์มแม่ซื้อมาให้ละ เอ้ย เสื้อกับบ่นุ่งลูกข่อย พาโตมา ซื้อวอร์มให้
เรื่องถาม
คนละอัน ให้อ้ายหนึ่ง น้องอันหนึ่ง
ก็ตอนที่ว่ากันก็คือเขา คันเขาว่าเขาสิมาเอากะ มันผู้เดียวหนึ่งหั้นนะ ก็เขาจะโทรถามก่อนนะ
เออ มันบ่หลายคนเนาะ มันตัวนี้นะมันบ่คุ้มค่าน้ำมันรถเขา
แม่น
อยู่กรุงเทพฯ นี่แหละบ่ะ
แม่น
โอ้ย คันมันนั่นยากหลายก็หาเฮ็ดแถวหมกนี่ก็ได้
แม่น
มันบ่ยาก
เฮ็ดงานหยังก็ได้นะ เขาก็บ่ได้ยากคือกัน
เออ เฮ็ดงานหยังก็ได้ อึดหยังอยากอยู่ร้านอาหารก็บ่อึด แถวแคมของแก่งกระเบานะ
แม่น
บ่ได้อึด
ก็มีหั้นแหละ
มันก็สำบายอัน
มันหมอ
มันหมอ เฮาข้ามไปข้ามมา มันหมอเดือนต่อเดือนนะ เออ มันก็สำบายตัวนี้ เดือนต่อเดือน เฮาเดือนมาเฮาก็สำบาย มันต่อบัตร
แม่น
ไปไกลเฮาก็ยากต่อบัตรต่อเบอร์ มันก็ยากกว่านั้น เสียหลายอีก ต่อบัตรก็เสียหลาย คันเฮาได้ต่ออยู่พุ้นนะ คันมันต่ออยู่ลาวคะแน่ ข้ามมาก็ 100 เนาะ มันก็บ่แพง มาเฮือนพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ย กกอันนี้เอาไว้เป็นดอกมันเด้อ กกคูนนี่จะหน่อยเดือน 5 สงกรานต์จะหน่อยนี่ เอาใส่ดอกมันสิมัดใส่ตู้หัวได้
เอาเขาป้าไปทำนี่แหละ แล้วงามันดี
ดอกมันได้
ตัดออก
มันงามเครื่องปลูกก็
ก็บ่แน่นะ
บ่ได้ปลูกเลยบ่ผักหอมบัวนะ ฮะ
ปลูก
ปลูกแล้ว เราปลูกแล้ว
ปลูกทางใด
หลังบ้านแม่ ข้างกกมะม่วงตัวนะ
เออ
ปลูกนานนึงหมดเลยประมาณนี้นะ
เออ สิไปไสหะ เออ เขาในบ้าน ไปสองสามมื้อมาก็ต่างหูต่างตาเลยเด้ เครื่องปลูกก็ได้ ไง เขียวอมทุ่ม <coughs> ไปเบิ่งผักแม่หมอนซื้อมาเพิ่นปลูกไว้ทางใด นี่ใช้ปลูกทางใดหลังบ้าน ผักบัวแบงพี่น้องแม่หมอนซื้อมามื้อหั่นแหละ ใช้เพิ่นปลูกทางใด เออทางพี่ พอดีได้นานหนึ่ง ปลูกผักบัวแบงไว้นี่เด้ ได้นานหนึ่ง บ่ได้ไปทางใดบ่เห็น ฮะ เออ โอ้สลัดอันนั้นเนาะสลัดสีม่วงบ่นะ ลมก็ลมแท้ๆโพดว่าลม หมากเพชรดกเลยเพชรต้นนี่ ได้กินเนี่ย เบิ่งผักหนอกพี่น้องเป็นป่าอยู่ผักหนอกนะ กินได้ผักหนอกอันนี้นะ ใบบัวบกงามงาม ผู้คนมากินกินได้ เขียวอมทุ่มอยู่ ใบบัวบกแนวพันธุ์ใหญ่นะบ่แม่นบัวบกน้อยอยู่เกิดอยู่ไหนา นี่เกิดเองมันได้ ไม่ได้ปลูกมันไม่ได้ปลูกเกิดเอง หมากเล่นก็เป็นแล้ว นี่ก็สุกก็ได้ เห็ดแจวตำบักหุ่ง หมากเล่น เป็นหมากเลยเด้ เออเป็นหมากแบบนี้หมากเล่นน้อย หมากเล่นน้อยหมากเล่นใส่ส้มตำ อันนั้นบ่ได้ไปหาอัน หมากเครือๆหน่วยใหญ่ๆนะมาปลูกอีก หมากเครือๆเป็นหมากหมดกุต้นเลย ปลูกหยังก็เป็นหมดแหละเนาะพี่น้อง หอมป้อมก็ขึ้นแล้วเด้นี่ หวานตัวนั้น ตัวนั้นตัวนั้น กินตัวนั้นหมดก็พอดีตัวนี้ขึ้น ผักซี่นี่ลกไปกินเด้อแฮนเด้อ เอาไปกินไปออมในผักซี่นี่ ต้นนี้เป็นก่อนหมู่ มะนาว เป็นบ่พร้อมกันเนาะ ปกติมันก็เป็นพร้อมกันนะว่าปลูกพร้อมกัน มันยังไม่ได้เป็นทางนั้นก็ยังไม่ได้เป็น โอ้โหไม่ได้ตำแล้วละ เอาหงมาตำบ่หมดนี้เนาะ ใส่หมากเผ็ดทางนี้ หว่านยังเบิ้นเท่านี้ หว่านในยังนี่
ผักบุ้ง
เออ น้านั่นเห็นไหม
เออ
หว่านในผักบุ้ง โอ้ย แบ้เข้ามื้อนั้นนะ กัดแต่เนาะ ยอดอันกกหมากมี่นี่ ไวๆ อีหลี เออ กัดแล้วกำลังงาม ต้นหมากมี่น้ำผึ้งเด้นี่ ไวอีหลี ว่าแต่เข้ามากัดปั๊บโลด หมากหุ่งนี่นานสุกแท้เนาะ อยากกินเด้ อ้าว คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง แม่หมอนก็เป็นภาระไปเอาอันพัสปอร์ตมาให้นางน้อย เอามาให้เพิ่นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวก็สิหาเวียกหางานให้เพิ่นเฮ็ดหั้นแหละ ก็สิเป็นภาระให้ทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละ เฮ็ดให้สุดขุดให้เถิงเบิ่งคนเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด แม่หมอนนั่นถิ่มคนบ่เป็นดอก แต่ว่าคันให้เพิ่นไปก็ต้องจะให้เงินเดินถอกเดินทางเพิ่นนั่นแหละ ค่ารถค่าลาง สิให้ไปใกล้ๆ แถวมุกแถวเม็กนี่ก่อน ไปกะว่าเฮาก็เฮ็ดไปนำ กะหางานใหม่ไปนำหั้นแหละเนาะ เพื่อหั้นเพื่อนี่ อันนะ ขอมันหั้น คันจะให้ไปทางไกลโลดก็จักงานแบบใดมีอยู่ เขาว่าเขาสิเอาไปหั้น เฮาก็เป็นห่วงจะเอาไปแบบใด เฮาบ่เห็นเนาะ เฮาบ่ไปส่งกับตาเฮา ก็เป็นห่วงผู้หญิง ฮู้อยู่ว่านางลาวใหญ่แล้ว ใหญ่ก็ห่วงได้ผู้หญิงพี่น้อง อายุลาวก็ 28 ปีแหละ แต่แม่หมอนก็เป็นห่วง คันผู้ชายก็บ่ปานใดดอก อันนี้เป็นผู้หญิงมันห่วง ย้อนว่าผู้หญิงนี่แหละ ลูกผู้หญิงเนี่ยมันห่วง ลางเทื่อถืกลวะ ถืกตั๋ว ถืกยั่วไปว่างานดี เงินเดือน 40,000 50,000 เออ มีได้เพิ่นเว้ามาน่ะ เงินเดือนยังมาสิหลายแท้ว่าอยู่กรุงเทพฯ ฮะ อบนวดว่าซั่น 4-5 หมื่นนี่แม่หมอนงงเลยตัวนี้ บ่เจ็บใจเลย บ่อยากให้ไปเลยแหละนี่ ที่ว่าเขาว่าจะเอารถมาหับเอานะ คันได้หลายคนว่าซั่นเด้ ได้เป็นห้าหกคน เป็น 10 ไปซั่นนะ สิเอารถมาเอาอยู่มุกว่าซั่นเด้ แล้วแม่หมอนก็บ่มั่นใจปานใด มีแต่สิให้นางมนหางานให้แถวมุกนี่แหละ ก็อยู่ใกล้นี่ก่อน สำซามีทางไปบ่อนใหม่ หางานบ่อนใดดีๆ เนี่ย เฮาก็จั่งซับสายย้ายไปเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อ แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย